สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Teetee นะครับวันนี้เราก็จะมาอัด map ที่มีชื่อว่า Fish Game นะครับซึ่งมันเป็น map ที่ทำมาจากซีรีส์เรื่อง Squid Game ใครยังไม่ได้ดูก็นะ ผมก็ไม่ spoil แล้วกันเพราะผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน มีเสียงรบกวนหน่อยขออภัยนะครับนะเดี๋ยววันนี้จะมาอัดเกม Fish Game กันนะไปเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยนี่ผมได้เข้ามาละนี่ นะไปเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยเหลือ50วิจะได้
พอดีวิธี ไม่เห็น
My Son Channel มา อีก50วิ จะได้
ทีหายทำ ที
50วิจะได้เข้า
ทีเขาเจอใคร
ใคร อะไรนะ ใช่ ไปจะมาละจะมาละนี่ ผมได้ลองเล่นไปหลังกล้องนะก็ชนะมา 25 ครั้ง
เฮ้ย เราเจอคนไทยด้วย
ถ้าคนไทยเล่นเยอะ <laughs> นี่คือคนลืมเปลี่ยนภาษา FU FU ก็อะไร FU ก็ดีเขาพี่ว่าสวัสดีนะ
แต่วันของวินต้องลืมเปลี่ยนภาษา
มา ใกล้ละใกล้ละ
ครับ
แต่ตอนที่เขาเล่นอ่ะเขาก็งงว่าเขาตาย ตอนที่ตายเขาตายด้วยอะไร
เขาก็เหมือนกันมีตอนนี้
มันไม่มีเวลาแบบเราแพ้อะไรเงี้ยเราตาย
เขาก็เหมือนกันมีตอนนี้เขาแทบไม่ได้ขยับเลยแต่ตายได้ไงไม่รู้
ลืมเปิดเสียงโอว่าอยู่ อะค่ะ มันตายเพราะปืนข้างบนเนี้ยเนี่ย อะค่ะไม่มีใครตาย โอ้โหไม่มีใครรอเลย เขาอยู่แถวหลังสุดอะ
ใช่เขาอยู่แถวหน้า ไม่เดิน มีแล้วเห็นไหม
ตาย
เดิน พูดเร็วขึ้นอะรู้สึกไหม
G P
มันไม่สามารถดูคนอื่นได้เลย
เอือตาย เหลือ ไป มันจะเริ่มมันจะ
รู้สึกว่าเด็กพูดเร็วขึ้นนะ
เดี๋ยวเขาถ่าย นี่ ไปนี่มันก็เริ่มจะพูดเร็วขึ้น ตาย5 ศพ
เด็กมากกว่ามีคน
เอามีคนพิมพ์ภาษาจีนด้วย จีนเกาหลีไม่รู้ช่าง โอ๊ย ใกล้แล้วใกล้แล้วโอจีพีสัน
นิดเดียว
โอ้ยนิดเดียว ชนะละ ครั้งที่26ที่ชนะ เอล เนี่ยเขาชอบปีนขึ้นต้นไม้บ้างปีนขึ้นหัวเด็กบ้าง นี่ปีนขึ้นต้นไม้
มันเด็ก
เฮ้ยนั่นคืออะไรอ่ะเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ทำไมเพิ่งเห็นวะ แล้วมันคืออะไรอ่ะ ไม่อาจจะเป็นด่านใหม่ที่เขากำลังทำยังไม่เสร็จเขาก็อาจจะซ่อนไว้ตรงนู้นอยู่ก็ได้
ไม่ถือว่ามันหนาแจกขนาดนี้
แต่ก็ โอ้แต่งนั้นก็ชนะเลย
พี่โมคุมา
บัก
พี่โมคุมาก็ลงเหมือน ไม่เริ่มเลยก่อน
ใช่จริงเขาก็เคยเจอ โอ้มาแล้ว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 
มาแล้ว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  รอเวลา
เราต้องฟังเสียงดีๆ
พี่ครับที่เขาสามารถเห็นได้คือเขาต้องกระโดด
เขากระโดดชอบกระโดดตลอดเวลา
ไม่โดด
เหลือ10 วิเหลือ10 วิ
ไม่สามารถเห็นเขา
มา ใกล้ละใกล้ละ คนเล่นเยอะมากมีแบบหนึ่งคนเล่น200 กว่าคน เซิร์ฟหนึ่งเข้าได้200 กว่าคนมันมี
โอ้ my god นี่คือ
map Squid Game มาละ โกนาโก
เขานำโดม
นา ป่าตาย ปืนอยู่ข้างบนตอนแรกก็งงไอ้นี่มันคืออะไรสุดท้ายมันคือปืน ไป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  ที่ ท่าเดิน
เปิดผ้า
ไม่รู้เหมือนกันทำไมต้องให้ท่าเดินเนี่ยโอ้ตายกันเต็มไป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 ต้องฟังเสียงดีๆที่จริงต้องเปิดเสียงเยอะๆนะแต่ว่า มันมีเพลงไง น่าซันอยู่ข้างหลังเขา
ใช่
เฮ้ยได้กระเป๋าเหรอกระเป๋าจากไหนอะเขา
ใส่โค้ดมา
ไม่อยากเขาโอ๊ะ
ใส่โค้ดในดิน ที่ตายไปแล้ว
มัวชวนคุยนั่นแหละซันโอ้โหชวนคุยชวนคุยชวนคุยเฉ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 ย
ที่คุยเรื่องของ
เฉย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 นี่ไงกระเป๋าไม่เป็นไรอย่างไรเขาก็มีกระเป๋าใบนี้ละ Build it pay it FX artist
อะไรนี่
ใส่จากแลกโค้ดจากแมป
เขาแลกโค้ดจากรีดีม
นี่ มี รูปผีตรงเนี้ยใครดูตอนกลางคืนก็ขอแสดงความ ยินดีเอ้ยเสียใจ นี่อันนี้ก็มีรูปผีไม่รู้เขาไปใส่ทำไมอันนี้คือคนสร้างแบบเขาเป็นยูทูบเบอร์เผื่อใครยังไม่รู้นะ อันนี้มีมิสเตอร์ฟิล์มแฟมเผื่อใครไม่รู้จักนะช่องฟามิงโก้ ไม่ขึ้นรูปแล้วกันขี้เกียจขึ้น
บล็อกเบิร์ดปะเนี่ย
ไงมิสเตอร์ฟิล์มแฟม แล้วก็
มันเขาเรียกว่าบล็อกเบิร์ด
นู้นมีถังขยะไม่รู้เขาใส่ไปทำไม
เรื่องโค้ดคืออะไรเนี่ย
มา เหลือ50 วิไม่น่าตายเลยชนะอยู่ วันนี้ต้องชนะอย่างน้อย3 ถึง 5
แต่ไม่ดีไม่ดีไม่ดี ว่าอะไรเนี่ย
เฮ้ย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 
เขาไม่
ปิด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 แชทปิดแชท
อยู่จุดนี้
โอเค โอเคทุกคนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยจริงๆ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆเลยทุกคนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ใช่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใดๆทั้งสิ้น
เมื่อกี้เห็นอะไรแปลกๆไม่รู้
ใช่เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยไม่มีใครพิมพ์ใครพิมพ์หรอไม่มี ไม่มีใครพิมพ์ไม่มี มา ดูคนไทยเต็มเลยแต่คนไทยเล่นอ่ะ
ชอบคนเล่นเยอะ
ใช่พิมพ์แบบนั้นโอ้นี่ไง ลืมเปลี่ยนภาษารอบที่
มัน
ไม่มีอะไรจริงๆนะทุกคน
ทำไมเราเจอตัวตั้งแต่ไม่มีทำไมเราเจอ
ไป
ไม่เปลี่ยนภาษา
โอจี เวลาเล่นตอนเวลาเล่นผมจะชอบเงียบๆนะเพราะว่ามันจะให้สมาธิ โอ้ ตายเต็ม ไป
ไม่ถูกเลย ไม่ถูก
ตาย
เดินเหี้ยอะไรไม่รู้
เน็ตเขาอาจจะไม่ดีไงแต่ว่าเขา เน็ตเขาอาจจะแบบ
อยู่คม
เครื่องไม่ลื่น1 FPS อะไรประมาณนี้ ไปสามีจ้า
เขาขึ้นไงเนี่ย
ต้อง นี่ชอบความที่มันหันคอขึ้นหันคอลงเหมือนอะไรนะ
ทำไมเขาตายไปสามหลักทั้งขาเขาตายไป300รอบเนี่ย
แมซิตี้ เขาชนะ26 ครั้งละเร็วไหม คนนั้นเล่นกับกะทิ จีพีสันนีดา อ่ะ เหลือ1 นาทีครึ่ง ไป โอจีพีสันนีจริงมีแมป นี่แหละก็ประมาณก็นะ
ดูดิมัน
มันอาจจะมี map Squid Game เยอะกว่านี้นะก็ มันมี map เยอะกว่านี้อาจจะมี map ที่สนุกขึ้นอันนี้ map นี้เป็นยูทูบเบอร์ที่เขาสร้าง กูจูจูผมว่าหลายๆคนเขาก็เล่นกันแหละ แต่ว่ามันมีแค่เกมเดียวไงก็คือเกมไอ้ตุ๊กตา A I O U ทุกคนอย่าว่าผมนะเพราะว่าผมไม่ได้ดูหนังผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ป่ะ
ไม่รู้เรื่องแค่โดนเขา spoil มาอย่างเดียวโดนแค่เขา spoil
มันมี
ก็งงอย่างวะ
นี่ห่าง
เรียกเกม
เอ้ยเจอ
A I O U ใช่ไหม
เจอ
มา
คนเวียดนาม
เขา เวียดนามเหรอ ชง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 มันเห็นแล้วไม่ได้
โอ้ข้างนี้ชุบ
โอ้ย อันนี้ก็ไหนปีนขึ้นมานี่ไงเขาปีนขึ้นมาตรงเนี้ย
น้ำหนีหนีหนีน้ำน้ำอยู่
อย่าพูดอะไรก็ไม่รู้26 ครั้งโอ้นี่ไงเนี่ยแหละบั๊ก
ไม่ใช่
ไทยมี อัมอินโดอัมไทยส่งไปสิ ไม่เอาเราไม่บอก ส่งฉันบอก
วิธีบอกมันเป็นคนไทย
แล้วก็ต้องมี2 นิ้วแล้วก็ตามด้วยภาษาไทยนี่ไงฟังอยู่
ใช่ไม่มาเขา พิมพ์ไทยไม่ได้ไง
ไหนนะจ๊ะ
พิมพ์ไทยได้ไหม
เขาพิมพ์ไทยไม่ได้เพราะเขา ซื่อสัตย์ปรับอายุน้อยกว่า13 ปี เขาสร้าง
วิธีสามารถ แล้วก็เลือกปีให้ห่างจากปีโอ้
เนี่ย เวลาเขาพิมพ์ในคอมเขาก็ต้องพิมพ์อย่างเงี้ย0แล้วก็คำโอ้ยไม่น่าเลย ไม่น่าเลย
โดนเหรอ
โอ้ยกระเด็นไปไกล ไปไปไป โอ้ตายเลย
เออจริง
ทำไมคนที่เลือดไม่หมดอ่ะ
ๆ
อ๋อ
เอาจริงก็จะเดินแล้วไม่ตายหรอ
นี่ไงนี่ไงนี่ปะ ไป เหมือนแกเขาขี้โกงไปอ่ะ
อย่าเสียพลังชีวิตไง
เออ
เห็นไหมมันพูดเร็วขึ้น
มันพูดเร็วขึ้นไง นี่คอขึ้นเหมือนแมสซิตี้
เฮ้ยเกือบโดนแล้ว เกือบโดนแล้วเนี่ย
ก่อนถึงประมาณที่3ที่4หรือที่1บ้างอะไรเงี้ยสมัยนี้โอ้โหพอมาถ่ายคลิปชวนคุยแล้วก็ฝีมือศูนย์
ใช่เวลาถ่ายคลิปอะไรฝีมือตกตลอดเลยใช่ไหมที
ใช่
พอเราไม่ถ่ายคลิปฝีมือมันก็ตกเลยใช่ไหม
แบบเทพที่สุดในเซิร์ฟพอถ่ายคลิปโอ้โหกากที่สุดในเซิร์ฟ แบบเนบมากเลย โอเควันนี้ก็มีแค่นี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับใครอยากลองมาเล่นเองกดลิงก์ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับบ๊ายบาย